มีอีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะมาประชาสัมพันธ์นะครับพี่น้องประชาชนต้องบอกว่าเรื่องของการทำงานในยุคนี้ก็ต้องทำกันอย่างโปร่งใสแล้วก็พี่น้องประชาชนสามารถมีส่วนร่วมในการตัดสินใจต่างๆได้นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้มีคู่มือหนึ่งค่ะที่ออกมาเพื่อจะให้พี่น้องประชาชนเข้าไปรายละเอียดได้นะคะคือคู่มืองบประมาณฉบับประชาชนประจำปีงบประมาณ 2567 โดยสำนักงบประมาณสำนักนายกรัฐมนตรีเองนะคะในนี้ก็จะมีรายละเอียดของการจัดทำเกี่ยวกับเรื่องของงบประมาณฉบับประชาชนเป็นการเสนอนะคะงบประมาณรายจ่ายประจำปีในรูปแบบที่พี่น้องประชาชนเนี่ยเข้าใจง่ายๆเข้าถึงในการจัดทำนะคะแล้วก็ที่สำคัญสามารถเข้าใจได้ง่ายขึ้นก็จะช่วยเพิ่มกระบวนการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนภาคประชาสังคมแล้วก็ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเกี่ยวกับกระบวนการงบประมาณนำไปสู่การเป็นรัฐบาลที่โปร่งใสแล้วก็มีความน่าเชื่อถือนั่นเองค่ะ
ก็จะเป็นในเรื่องของงบประมาณฉบับประชาชนประจำปีงบประมาณ 2567 นะคะก็จะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับงบประมาณตามพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2567 เนี่ยโดยจะมีรายละเอียดข้อมูลภาวะเศรษฐกิจแผนการคลังระยะปานกลางประมาณการรายรับแหล่งที่มาของรายรับนโยบายวงเงินและก็โครงการก่อสร้างอื่นๆหลายอย่างเลยนะคะภายในนี้เนี่ยก็จะมีเป็นคล้ายๆเป็นหนังสือเล่มนึงเลยนะมีสารบัญคำนำบอกให้รู้ว่าข้างในเนี่ยจะมีอะไรบ้างซึ่งประชาชนก็จะเข้าใจได้ง่ายแล้วก็เข้าไปอ่านได้ง่ายด้วย
สำคัญเลยก็คือประชาชนจะได้อะไรจากงบประมาณของปี 2567หัวข้อนี้คือสำคัญมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงบประมาณตามช่วงวัยนะคะอย่างที่เห็นก็จะมี0 ถึง 6 ปีนะคะงบประมาณตามความสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลรวมไปถึงงบประมาณตามยุทธศาสตร์ชาตินั่นเองนะคะเดี๋ยวนี้ก็จะได้รู้ว่าโอเคถ้าเกิดเราเข้าไปอ่านเราจะได้รับประโยชน์อะไรจากงบประมาณของฉบับประชาชนนี้บ้างนะคะก็สามารถไปหาแลกกันได้นะคะหนังสือฉบับนี้เป็นฉบับแบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะสามารถเข้าถึงได้และคนก็สามารถติดตามกันได้นะคะโดยคู่มืองบประมาณฉบับประชาชนปีงบประมาณ 2567 นะคะโดยสำนักงบประมาณสำนักนายกรัฐมนตรีนั่นเองค่ะ
ไปฮะดูเพิ่มเติมกันได้นะคะ
search Google ก็ได้ search ไปเลยงบประมาณฉบับประชาชนเพราะเป็นข้อมูลที่เปิดเผยแล้วก็เป็นที่สาธารณะด้วยค่ะ